ค่ะคืออายุครรภ์ยี่สิบเจ็ดสัปดาห์นะคะมีอาการปวดหน่วงตรงท้องน้อยอะค่ะอยากรู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรแล้วก็แบบมันอันตรายไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ในเรื่องของอาการปวดหน่วงท้องน้อยค่ะจริงๆอย่างที่บอกไปในช่วงไตรมาสแรกใช่ไหมคะอันนั้นเราบอกสาเหตุไปละแต่ว่าถ้าเกิดว่าในอายุครรภ์ที่มากขึ้นแล้วมีอาการปวดหน่วงท้องน้อยเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง ต้องบอกก่อนว่าสาเหตุมันมีอยู่สองแบบคือสาเหตุที่เป็นอันตรายกับเรื่องปกติ ทีนี้ถามว่าแล้วอาการปวดหน่วงท้องของเราเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันอันตรายต้องรักษาหรือว่ามันเป็นเรื่องปกติวิธีสังเกตง่ายๆเลยค่ะจริงๆอาการปวดหน่วงท้องมีได้นะคะตลอดการตั้งครรภ์หนึ่งเลยถ้าอาการปวดนั้นมันหายเองได้ หายเองหมายถึงช่วงเวลาที่หายมันหายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ คือช่วงปวดมันก็ปวดแหละแต่ไอ้ตอนหายมันหายแบบไม่มีความรู้สึกของความปวดหลงเหลืออยู่เลยอะค่ะแล้ววันหนึ่งอาจจะเป็นแค่ครั้งเดียวหรือส่วนใหญ่ที่หมอเจอนะอาจจะ สองสาม วันครั้งหนึ่ง แล้วหรือส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยอีกกว่านั้นคือมักจะเป็นตอนเช้าตอนที่ตื่นนอนใหม่ๆจะชอบปวดท้อง อันนี้คืออาการปกติ แต่อาการที่ผิดปกติก็คือปวดทั้งวันวันหนึ่งปวดสองรอบสามรอบสองวันก็แล้วก็ยังปวด อันนี้คือผิดปกติซึ่งถามว่าถ้าผิดปกติเกิดจากอะไรได้บ้างหนึ่งมดลูกกำลังบีบตัวหรือเปล่า อย่างที่บอกค่ะมดลูกบีบตัวได้ตลอดเวลานะคะถ้าเกิดว่ามดลูกบีบตัวในอายุครรภ์ที่น้อยแล้วบังเอิญปากมดลูกเปิดก็คือคลอดก่อนกำหนดมันก็ไม่โอเคเนาะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราปวดท้องแบบสม่ำเสมอโอ้จนรู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้วควรมาตรวจนะคะเพื่อที่เราจะได้มาดูว่าเป็นการบีบตัวของมดลูกไหมถ้าใช่จะได้รีบรักษาก่อนที่จะต้องคลอดก่อนกำหนด อันที่สองค่ะถ้าไม่ใช่มดลูกบีบตัวมันก็จะเป็นในเรื่องของการติดเชื้อที่กระเพาะปัสสาวะ ซึ่งการติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเป็นการติดเชื้อที่พบบ่อยที่สุดในคนท้องเพราะว่ามดลูกของเรามันไปกดท่อทางเดินปัสสาวะทำให้เวลาปัสสาวะเนี่ยปัสสาวะออกหมดแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเลยมีปัสสาวะค้างบางส่วนซึ่งตัวนี้มันมันก็จะมีเชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตจนทำให้มันเกิดการติดเชื้อขึ้นมาแล้วมันก็เลยทำให้เราปวดท้องหรือบางคนมันก็ไปกระตุ้นให้มดลูกบีบตัวเข้าไปอีกมันก็จะเป็นสองเด้งนะคะ แล้วก็อันที่สามค่ะถ้าบังเอิญว่าอาการปวดท้องตรงเนี้ยมันเป็นข้างขวา เป็นไส้ติ่งอักเสบได้นะคะ คนท้องเป็นไส้ติ่งอักเสบได้ก็ต้องดูที่ตำแหน่งด้วยแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าหากสมมติว่าบังเอิญว่าเป็นเรื่องของไส้ติ่งอักเสบเนี่ยอาการที่สัมพันธ์กับอาการปวดท้องมักจะเป็นเรื่องของเบื่ออาหาร เบื่ออาหารคือ ไม่ถึงกับอาเจียนอะแต่ก็ไม่อยากกิน แล้วก็กินไม่ค่อยได้ แล้วก็ปวด คือปวดไส้ติ่งมันจะปวดต่อเนื่องประมาณหนึ่งเหมือนกัน ให้รีบมาค่ะ ถ้าหากว่ามีอาการสามอย่างนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการตรวจวินิจฉัย แล้วก็ต้องได้รับการรักษาตามสาเหตุ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าบังเอิญว่ามันเป็นอาการปวดท้องแบบที่ บอกในตอนแรกว่าเป็นอาการปวดท้องปกติ ที่มักจะเป็นในตอนเช้าตอนตื่นนอนเนี่ย มันเกิดจากอะไร เกิดจากการที่กระเพาะปัสสาวะของเราอ่ะทั้งคืนเราไม่ได้ปัสสาวะ แล้วมันเต็ม อ่า คือการปวดท้องปัสสาวะปกติเนี่ยแหละ แต่บังเอิญว่าเราถูกมดลูกทับอีกรอบนึง มันก็เลยปวดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าท้องมันถูกขยายมาทั้งคืน พวกนี้พอเข้าห้องน้ำแล้วระหว่างวันจะไม่มีอาการอีกเลย เป็นเรื่องปกติ เจอได้ทุกคน แล้วก็เจอได้ตลอดการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ แล้วก็อาการปวดแบบที่เป็นเองหายเองถามว่าเป็นอะไร อย่างที่บอกค่ะ มดลูกมันมีการบีบตัวบ้างอยู่แล้ว บางจังหวะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บได้ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นการบีบเองตามธรรมชาติ เวลามันคลายมันก็จะคลายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีการปวดต่ออีกต่อไป อืม ก็จะให้แค่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันคืออะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อันตรายค่ะ เป็นเรื่องปกติ ก็ ก็ให้สบายใจนะคะ